แก้ดวงซวยจุดธูปหนึ่งดอกหน้าบ้านทุกวันชีวิตดีขึ้นสวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับไลสาระชาแนลในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงแก้ดวงซวยจุดธูปหนึ่งดอกวันโกนห้ามลืมทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับทำบุญวันโกนหลังหนึ่งทุ่มวันโกนคือวันก่อนวันพระซึ่งในสมัยโบราณนั้นมีเรื่องราวเกี่ยวกับการไหว้วันโกนหรือตักบาตรวันโกนมาเล่าให้ท่านผู้ฟังซึ่งตักบาตรวันโกนในที่นี้เราไม่ได้ตักบาตรกับพระอย่างที่หลายคนคิดกันนะครับแต่เป็นการทำทานหรือให้ทานกับวิญญาณและสัมภเวสีเร่ร่อนแต่บอกก่อนนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลหลายคนได้ลองทำแล้วก็ได้ผลดีขึ้นเรื่อยๆวันโกนคือวันขึ้นเจ็ดค่ำกับสิบสี่ค่ำและวันแรมเจ็ดค่ำกับสิบสี่ค่ำของทุกเดือนซึ่งเป็นวันก่อนวันพระหนึ่งวันวันพระคือวันแปดค่ำสิบห้าค่ำและวันแรมแปดค่ำสิบห้าค่ำของทุกเดือนซึ่งเป็นวันที่โบราณกาลเชื่อว่าเป็นวันปล่อยผีหรือดวงวิญญาณเร่ร่อนที่หิวโหยขึ้นมารับส่วนบุญส่วนกุศลขั้นตอนการไหว้วันโกนให้ทำดังต่อไปนี้ หนึ่ง ธูปจุดหนึ่งดอกข้าวสารหนึ่งถ้วยเล็กน้ำเปล่าหนึ่งแก้วปลาทูทอดสวยหนึ่งคู่สองตัวในขั้นตอนนี้โบราณกาลกล่าวไว้ว่าปลาทูทอดให้วางสลับกับหัวท้าย วางที่กลางแจ้งหรือใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านเราหรือริมรั้วขอให้ปักธูปไว้ที่ดินแล้วกล่าวดังนี้ข้าพเจ้าชื่อให้บอกชื่อนามสกุลและครอบครัวของข้าพเจ้า วันนี้วันโกน และต่อต่อไปทุกวัน วันโกน ข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า จะนำข้าวปลาอาหารนำมาให้ถวายเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามตัวข้าพเจ้าและครอบครัว เทวดาที่ดูแลรักษาตัวข้าพเจ้าและครอบครัว เจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้ ภูตผีปีศาจ สัมภเวสีเร่ร่อนอดอยาก ตลอดจนสัตว์เดรัจฉานที่ผ่านไปมาทั้งหลาย จงมาดื่มกินข้าวปลาน้ำที่ข้าพเจ้านำมาให้ในครั้งนี้ และเมื่อได้ดื่มกินอิ่มหนำสำราญแล้ว ขอจงรีบนำสิ่งไม่ดีทั้งหลายออกไปจากบ้านและตัวของข้าพเจ้า และขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า พร้อมทั้งอวยพรให้ข้าพเจ้า และครอบครัวจงมีแต่ความร่ำรวย แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา มีโชคลาภถูกรางวัลลอตเตอรี่ รางวัลใหญ่ๆ สุขภาพแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บปัดเป่าปัญหา อุปสรรคให้หมดสิ้นไปโดยเร็ว ความสุขกลับมาเยือน ความทุกข์ห่างหาย ฉับพลัน สาธุ เมื่อได้ทำแล้วขอให้ทำทุกวันโกน จงอย่าได้ลืมทำ ปฏิบัติให้ได้ทุกวันโกน ชีวิตเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ อะไรที่ติดขัดจะค่อยๆหายไป เริ่มราบรื่นขึ้นมา เวลาที่จะตักบาตรวันโกน ขอให้ทำหลังจากเวลาหนึ่งทุ่ม แต่ไม่เกินสี่ทุ่ม นี้คือสิ่งที่สำคัญที่อยู่ ถ้ามันไม่ยากอะไร ก็จงลองทำดู แล้วคุณจะเจอในสิ่งที่ดีขึ้นเรื่อยๆ มิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับโบราณกาลเชื่อกันว่าบุญประเภทนี้จะต้องทำผ่านเครื่องสังเวยบูชา เวลาที่เดินทางไปที่ใด เหล่าภูตผีปีศาจจะเมตตาเปิดทางให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆ ถือเป็นวิธีการทำบุญเพื่อสงเคราะห์ให้กับดวงวิญญาณอย่างง่ายๆ และได้บุญอย่างยิ่ง ดังนั้นผู้ที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลด้วยวิธีเหล่านี้ก็ย่อมจะส่งผลให้ชีวิตเจอแต่เรื่องสิ่งดีๆ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง และพบเจอแต่ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานตลอดไป และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้เจริญในบุญขอพระคุณสวัสดีครับ